สวัสดีท่านที่รักในพระเยซูคริสต์เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพร ในหัวข้อเรื่องยอมรับพันธะผูกพัน obligation เรื่องราวได้พูดถึงความมหัศจรรย์ของความรักประการที่ 9 ที่ข้าพเจ้านำมาในทุกๆวันและวันนี้ประการที่ 9 ก็คือความรักที่แสดงออกโดยการยืนหยัดเคียงข้างคนที่เรารักในทุกสถานการณ์ โดยมีพันธะผูกพันกันทั้งในยามสุข และยามทุกข์ คนที่รักกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามีภรรยาที่แต่งงานกัน จะมีพันธะผูกพันไปตลอดชีวิต เช่นเดียวกับมิตรภาพที่เพื่อนพึงมีต่อกัน เมื่อใดก็ตามที่เราเป็นเพื่อนกับใครเรามีพันธะผูกพันกันฉันเพื่อนและฉัน และเพื่อนแท้ย่อมไม่ทอดทิ้งกันจนตาย ทำไมผมคิดถึงเรื่องที่ชโลมใจของผมเรื่องหนึ่ง หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับหนึ่งในเมืองอินเดียนาโพลิสสหรัฐอเมริกามีข่าวหนึ่งตีพิมพ์ว่าณเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งอายุราว15ปี ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองต้องเข้ารับการรักษาโดยการฉายรังสีและทำเคมีบำบัดเป็นประจำเป็นเหตุให้ทำให้ผมของเขาร่วงจนหมด คุณผู้อ่านคงรู้นะครับว่า เด็กวัยรุ่นอายุ15ปีจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเส้นผมร่วงหมดหัวแบบนี้ แต่ความมหัศจรรย์แห่งความรัก คือเพื่อนรักร่วมชั้นเรียนของเด็กหนุ่มคนนี้พร้อมใจกันขออนุญาตจากคุณแม่ของพวกเขาในการโกนหัว เพื่อไม่ให้เพื่อนผู้ป่วยเป็นเนื้องอกผู้นี้ต้อง ขัดเขิน ในการเป็นคนเดียวในโรงเรียนที่หัวล้าน ช่างน่าซาบซึ้งใจที่ในหนังสือพิมพ์หน้านั้นมีภาพของคุณแม่ของคนหนึ่งกำลังโกนศีรษะให้บุตรชายของตน โดยมีคนในครอบครัวยืนดูอยู่ด้วยสายตาแห่งความชื่นชม และยังมีกลุ่มเด็กหนุ่มจำนวนมากที่โกนหัวโล้นเหมือนกันยืนอยู่ข้างๆ นี่แหละครับมหัศจรรย์ความรักของแท้ ที่แม้แต่วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ยังรู้จักแสดงออกมาผ่านทางความผูกพัน ที่มีต่อกัน ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์วันนี้ ท่านล่ะครับ ได้กระทำอะไรบ้างแล้วเพื่อสำแดงความมหัศจรรย์แห่งรักเช่นนี้ กับใครบ้าง เริ่มต้นชีวิตของวันนี้ขอเรามีเป้าหมายที่จะสำแดงมหัศจรรย์แห่งรักของเราในตลอดทั้งวันนี้ด้วย ความการมีพันธะผูกพัน ต่อกันและกัน ซึ่งนำมาซึ่งความรักที่มีต่อกันขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายที่เราจะมีพันธะผูกพันต่อกันและกันในเช้าวันนี้เหมือนกับเด็ก ห้องเรียนของเด็กชายหนุ่มคนนี้ พี่น้องหน้าที่ผูกพันทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้ดีแต่ความรักผูกพันทำให้เราทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างงดงาม ขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามีความรักที่ผูกพันทำทุกสิ่งออกมาอย่างงดงามจากชีวิตของเราอาเมน